ไปเยาวราชเหรอคะทำไมคิดว่าไปเยาวราช
ผมมาได้ไปเยาวราชครับ
ทำไมคิดว่าไปเยาวราชอะ
มาได้ไปเยาวราชครับวันนี้ไป
ทำไมคิดว่า
งานของ FC Mobile มาครับแล้วก็ เลยพาเปียโนไปทานข้าวกับน้องไอซ์กับวลิศกับไมเคิลแล้วก็คุณตั้ม ซุปตาพาตะลุยนะครับ
รถ
รถ
รถติดจะเดินได้ไงถ้ารถไม่ติดเนี่ยต้องเดิน
เขาเล่นมุกอะไร หมายถึงรถติดสตาร์ทติดจะเดินได้ไงปะเขาเล่นมุกอย่างนั้นปะ ใช่ไหม
ไม่เข้าใจอ่ะ
รถติดคันหน้าคันหลังทำไงเปียโน
รถติดข้างหน้าข้างหลังเก่า
ชอบใจชอบใจเอาชอบใจขึ้นตอบได้ชอบใจเอา
ตอบได้ พี่นิกกี้ชอบเล่นมุกอะไรหนูไม่รู้เรื่องเลย
เสียงแหบเสียงแหบผมเมื่อวานงอนผมก็เลยกลับไปกรี๊ดคนในบ้านกลับไปกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ชอบอ่ะหนูงอนหนูไม่ได้งอนเลย
งอนผมนะครับ
พูดไม่หยุดแล้วก็
ก็เลยเสียงแหบ
ถ้าพูดไม่หยุดอีกนะพี่นิกกี้
กลับบ้าน
มันจะไม่ยกต่อไปถ้าพี่นิกกี้ไม่หยุดพูด
ใครส่งอะไรมาให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอู้ดอกไม้หนูชอบดอกไม้ขอบคุณค่ะ
เสียงแหบกรี๊ดหรือเปล่ากลับบ้านกรี๊ดไหม
<laughs> ถ้าพี่นิกกี้พูดไม่หยุดหนูก็จะมียกต่อไป
เหมือนแมวอ่ะ FC เหมือนแมวเลย
ไม่แน่
เหมือนแมวอ่ะ
เดาไม่ออก
แป๊บนึงก็มาเอาหน้ามาถูเหมือนแมวอ่ะเกาคางสักพักก็โกรธข่วนมันเป็นไร
ไม่จริงเลย รู้จักเฮียนะคะอุ้ย ไม่นะคะไม่พี่เคน
ไม่ ซื้อปลาวาฬใครส่งปลาวาฬให้หนูอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
มึงครับพี่อะไร
ดูได้ไหมอ่ะพี่โจโจ้บอยขอบคุณนะคะ
ผมครับพี่ ไปดูน่าจะมีเงินใน TikTok เยอะแหละพี่ว่า FC ส่งให้เยอะ
อือ FC ให้เยอะ พี่นิกกี้ไม่ให้สักบาท อ๋อมีปอยหวานมันเรียกว่าปอยหวาน
ไปเพิ่มยอดวิวให้หนู
หนูไปเดือนหน้าค่ะ
แม่ กำลังกลับบ้านแม่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเค เดี๋ยวนี้ถ่ายรายการที่บ้านพี่อาร์ตเข้ามาถ่าย รายการ ได้โอเคจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะโอเคจ้ะ
วันนี้คู่ไหนแปลว่าอะไรอ่ะ วันนี้คู่ไหนขอที่เด็ดคืออะไรอ่ะ
อยากรู้ไหมคู่ไหนเด็ดสุด คู่นี้ไง
<laughs> หนักอะ หนูยังไม่ได้เสื้อพี่นิกกี้เลย
ได้ส่งไม่เพิ่งมาเดี๋ยวส่ง FC ทยอยส่ง FC อยู่เดี๋ยวไปฝากกับป้าด้วย
อืม
เอาลายเซ็นพี่ไป
<laughs> ไม่ใช่อ่ะป้าอยากซื้อเลย
เพราะมันเป็นโอขายของเก่งมากใช่ครับเก่งมากนะครับ
อ๋ออาร์มค่ะอาร์มช่วยหนูเยอะมาก
ชื่นชมนะครับรู้จักทำมาหากินนะครับเก่งมาก เก่งมาก
วันนี้เลยไปซื้อแว่นเลยเป็นไง
อายุ 22ฝึกทำมาหากิน ได้เงินมาปุ๊บวันนี้ใช้เลยซื้อแว่น
ตลกอะ Size M
โอเคครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทยอยส่ง อาทิตย์หน้านะครับ
นิ่งขึ้นมาก
นิ่งมากผมอะ ขนาดเมื่อวานทำซ่าใส่ผมนะ ทำซ่านะ เก่งมากใช่เก่งมากครับ
ห้ามพี่นิกกี้ใส่ พี่นิกกี้ใส่หล่อเลย เสียงหนูแหบเลยอะทุกคน เพราะมันกินเยอะ
ทำไมเสียงแหบ เพราะว่างอนผมกลับบ้านมาก็เลย เอาหน้าคว่ำที่หมอนผมรู้ล็อกประตูเอาหน้าคว่ำที่หมอนแล้ว
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง มีแต่ในหนังป่ะหนูไม่ได้ทำอย่างนั้น
เสียงเลยแหบ
No
จะแว่นสวย
อือ
ดูหนูก่อนเพิ่มยอดวิวให้
Continue for 1 kilometer.
เป็นโนใส่แว่นให้ FC ดูหน่อยสิ
มีคนขอเหรอคะ
ใช่ FC ขอ
ไม่เห็นจะมีเลยพี่นิกกี้
มี
ลิปสติกของอะไรพี่นิกกี้รู้หรือเปล่า สรุปใช้ลิปอะไร พูดบ่อยมากพี่นิก
เขาเลยต้องให้ผมรู้ทุกอย่าง
พูดบ่อยมาก
เคยไปสั่งกาแฟ ไปสั่งกาแฟกันนะครับ FC ไปสั่งกาแฟกันปุ๊บ ผมก็สั่งของผมละผมก็เลยบอกว่าเปียโนกินอะไร ไม่ยอมสั่ง แล้วบอกว่า พี่นิกกี้ไม่รู้หรอ ว่าหนูจะกินอะไรพี่นิกกี้ไม่รู้หรอ <laughs> ตายตาย
สั่งผิดด้วย <laughs> ตลก
โอ้ย
โอ้ย พี่นิกกี้สั่งกาแฟหนูกินมัทฉะทุกคนรู้ พี่ฮอตได้แชมป์
อ๋อเหรอ ยินดีกับพี่ฮอตด้วยนะครับเขาเตะบอลเก่งมากพี่ฮอตเอาแชมป์ไอดอลลีกครับ พี่บอลเขาเก่งเลยเตะเก่งมาก เตะเก่งมากพี่บอลอะ
อ๋ออันนี้คือแชมป์บอลเหรอคะ
แชมป์บอล
พี่นิกกี้แมมเต็มละมั้งแปลว่าอะไรอะ เพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ ไม่แจ้งอีกแล้วเมื่อวานหนูทำงานมันก็ไม่แจ้งแล้วคือ แบบว่าหนูเกรงเลยเมื่อวานหนูแบบเครียดเลยถ้าไม่มีคนดู พี่หนู so cute หรอ
Use the right lane.
วางไว้ตรงนี้ดีกว่า
EFC ได้เสื้อแล้วบางคนได้เสื้อแล้ว
ทุกคนต้องใส่แล้วก็ถ่ายลง TikTok
ใช่ครับผมเห็นบางพี่ๆบางคนถ่ายแล้วก็ ลง TikTok นะครับน่ารักมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอเอาลิขสิทธิ์หน้าตอนทำหน้างอนมา ได้ปะ
นี่ก็สิต้องเซ็นหรือเปล่า
เอาตกเสร็จหรือเปล่าอีก
พี่นิกกี้
ทำหน้างอนอะ เอาไหมทำหน้าเหมือนเมื่อวานอะ
โหเมื่อวานไม่ได้นั่งงอนเมื่อวานน่าโกรธ
โกรธผม โกรธผมเพราะอะไรรู้ไหม แบตเขาหมด แบตโทรศัพท์เขาหมด
เดี๋ยวไม่ใช่นะ
แล้วทีนี้เขาก็หยิบมือถือ ผมขึ้นมา แล้วผมก็
ไม่
ไม่ใช่หนูก็หยิบมาถ่ายรูปโอเค ไม่เท่าละพูด
มันไม่ได้มีอะไรไง โดนจำกัดยอดคนดูแปลว่าอะไรเหรอคะ
หรืออะไรเขาบอกว่า ถ้าเกิดไลฟ์ไอ้นี่เหรอ ถ้าไลฟ์ขายของมันจะแบบปิดการมองเห็นเหรอไอ้นี่ไม่รู้
รอไม่รู้อ่ะเมื่อวานคนดูไม่ลดแต่ว่ามันไม่เกิน3,000เลยอ่ะ
จริงเปล่า 5,000อยู่ช่วงนึง
แล้วก็ตกมาเลยแล้วก็หยุดเลย โดนปิดกั้นเหรอ วันนี้จะเกิน3,000หรือเปล่า
ก็เยอะแล้ว 2,700 2,800ก็เยอะแล้ว
ไม่ได้ขายของ ไม่เพราะแบบติดตะกร้าด้วยหนูก็เลยไม่รู้ตอนแรกหนูแบบไม่อยากติดตะกร้าค่ะตอนแรกเพราะหนู
เลยนะเออ
ผมเรียบร้อยทุกวันครับคุณนุ่นครับ
เหรอเปียโนพี่นิกกี้เรียบร้อยทุกวันไหม
แต่ผมชงให้คุณไงเพราะว่า ผมชงให้คุณนะเพราะว่าผมบอกว่าคุณนุ่นเขาโสดใช่ไหมผมช่วยคุณนะ
เออ ถูกต้อง เปียโนพี่นิกกี้ดื้อไหม
คุณนุ่น
มาก เนี่ยพี่นิกกี้
TikTok hang เหรอวะ TikTok hang เหรอ
พี่ต้นไม้ขอบคุณค่ะ
TikTok ช็อตปะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยช็อตเปล่า
เฮ้ยช็อตอะไรอ่ะ
โปรแกรมลวนปะเนี่ย
เออ
โปรแกรมลวนปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ลวนอะไรแล้วเลขมึงจะมา20,000ได้ไง
ไม่เคยแล้วหนูก็โดนแบบนี้เลย
มันลวน TikTok ลวนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
มันลวนปกติเป็นโดนเป็นแสนนี่ปิดการมองเห็น
เอ
ไม่ได้คิดว่า ครั้งหน้าหนูก็โดนแบบนี้เลย
ไม่ใช่ไม่จริง
แล้วพี่นุ่นมีเทพเยอะเหรอคะ
พี่ต้นไม้ขอบคุณค่ะ
ไหนพี่นุ่นมีเทพเยอะเหรอ
อะไรนะ
พี่นุ่นมีเทพเยอะ
ลวนแล้วลวนแล้วทางที่ TikTok ลวนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เขาก็มีเทพไง
เทพินอยู่ไหนเทพินเดี๋ยวเจอเทพินเดี๋ยวก่อน
สบายแล้วมีคนมาช่วย
เดี๋ยวเจอเทพินเดี๋ยวเจอเทพิน
ทุกคนขอ22คนขอ22คนจะได้คูณสอง
เปียโนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ส่งดอกไม้ให้ลูกมา
เอ้ยเอ้ย
พี่ส่งดอกไม้ให้ลูก
พี่ไม่ต้องส่ง
พี่ส่งดอกไม้ให้ลูกมา กูส่งดอกไม้ให้เปียโนมาสิ
นี่โยน
อ่ะกูส่งดอกไม้100 ดอกมา
เอ้ยทุก
โยน
มาสิเอาดิ
คนเร็วเร็วเร็ว
ปะถู
มึงยังจะเร็วอีกเหรอ40,000 กับ 1,600 มึงยังจะเร็วอีกเหรอไอ้นุ่น
ไม่ได้กูกลัวมึงปาด กลัวมึงปาดมากเลยมึงน่ากลัว
ฮะ
พี่นิกกี้ทีมมึงอะน่ากลัวมาก
มึงจะไปปาดได้ไงมึงบ้าเปล่า40,000 กับ 1,700
มึงวันก่อนกูโดนคนจีนปาดไป100,000อะกูช็อกเลย
พวกพี่เนี่ยมากสุด 3,000 ในนุ่น
เฮ้ยคนเขาก็พยายามช่วยเราพี่นิกกี้ดู
ไม่ต้องไปสบายสบายดอกไม้
ชิวๆค่ะทุกคน
ดอกไม้มา เอาดอกไม้มารูปหนวดขอรูปหนวดหน่อย โอ้ยปลาวานมา
เออ
โอ้ยพี่ต้น
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนปาดแน่เลยโดนปาดแน่เลย
ไม้น่ารักมาก พี่ปาดเลย
พี่ต้นไม้
มึงจะไปปาด
ช่วยด้วย
มึงจะไป
พี่ต้นไม้ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยเร็ว
พี่เหมือนนี่บอก
เขาจะปาดกลับแล้วเขา
ช่วยด้วย
ไอ้ขึ้น
จะปาดกลับแล้ว
40,000 ต่อ 7,000มันจะบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่นุ่นพี่นุ่นไม่เอ็นดูหนูเลยเทพพี่นุ่นไม่เอ็นดูหนูเลย
อีนุ่นมึงดูนะ40,000ต่อ 7,000นะไม่ใช่40,000ต่อ
ทำไมต้องบูลลี่ด้วยอ่ะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นอ่ะ
อะ ใครบุลลี่
พี่นิกกี้บูลลี่ทำไมอ่ะฮะ
อะไร
พี่นิกกี้รับจบอีกแล้ว
คุณบูลลี่ทำไมคุณ
อะไรไม่ได้บุลลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
อุ้ยพี่แบงค์ขอบคุณค่ะพี่แบงค์
เป็นไงเปโนไม่เล่นกับมึงแล้ว
อ้าว
มึงไปทำเก่งไงมึงไปทำเหนือไง
ไม่ใช่
มึงก็เอาให้มันสูสีดิวะ
มันไม่ใช่มันเป็นจังหวะเมื่อกี้
ไม่เล่นด้วยแล้ว
กูก็แพ้มา
มึงมา ทำเหนือแล้วไง
พี่แพ้อย่าพาน
มึงก็แบบ มึงก็ทำไมมึงไม่แบบ10,000ต่อ 8,000วะ
นิกกี้
มึงจะมา 40,000ต่อ
ฮะ
8,000ทำไมวะ
เอา
แพ้แล้วพาน
ไม่เอาแล้วอย่างนี้ไปเล่นกับฮินดีกว่า
โอ้
ว้าว นิกกี้แพ้แล้วพานอีกแล้ว
ทำไมพานนะลูกพี่ลูกพี่อย่าเพิ่งพานดิ
เออเราก็ต้องยอมรับสิ
มันห่างไป
นิกกี้มันก็ต้องยอมรับความเป็น
มันต้อง 9,000ต่อ 8,000สิ
โอ๊ย
โอ้ โวยวายโวยวาย พี่แบงค์จัดการซิขอยูนี้สักลูก
แต่
ไม่ต้องเปลืองตังค์เลย โอ้ย คันเลย
โอ้คนดู5,000เลยอ่ะ
แต่คนดู 5,000 เว้ยนุ่น
พี่นุ่นคนดูเท่าไหร่
1,400
ไม่แต่ หนูได้40,000
เฮ้ย
ของกู5,000เว้ย
มึงอย่าขิงได้ไหมเดี๋ยวกูตบกระเด็นเลยนั่นเอง
กูไม่เน้นตังค์กูเน้นปริมาณนุ่น
แล้วเยอรมันจะไปกับใครเยอรมันไปกับใครเยอรมันกูไปกับใคร
กูเขาเรียกว่า ของกูมันฟรีคอนเสิร์ต
เฮ้ยเยอรมันกูไปกับใครเยอรมันไปกับใคร
เข้าใจคำว่า เข้าใจคำว่าฟรีคอนเสิร์ตไหมน้อง
เฮ้ยเยอรมันไปกับใครเยอรมันไปกับใคร
มึงจะมาพูดให้กูโดนด่าเลยนุ่นไปกับพี่ต่อไง มาพูดเดี๋ยวกูโดนอ่ะตัวอีก
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นปั่นปั่น
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวกูโดนอีกอ่ะไอ้เคิล
ปั่นปั่น
มาพูดเยอรมันไปกับใครเยอรมันไปกับใครกูโดนอีกงี้ตายกู
ฉันบอกแล้วว่าฉันเชียร์คนนี้สุดใจฉันออกสื่อสัมภาษณ์ไปแล้ววันนี้ฉันบอกฉันเชียร์เปียโนมาก
ไม่ต้องมาเชียร์ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งกับชีวิต
อย่าอย่าอย่าทำตัวไม่ดีกับเปียโนนะอย่าให้กูรู้
ของพี่ โอ้ยอะไรแล้วพี่อะไร พี่อะไร โจโจ้บอย ไอ้นุ่นมึงแพ้ มึงแพ้
กูบอกแล้วเนี่ยกูโดนปาดเลยอ่ะ
มึงแพ้มึงเข้าใจป่ะเปียโนมีเทพโจโจ้บอยมึงแพ้
กูไม่ยอม กูไม่ยอมได้อย่างเนี้ย
เลิกเล่นตาเดียวเลิกครับตาเดียว
อีดอกกูไม่ยอม
มึงแพ้เปียโน
กูไม่ยอม กูไม่ยอม
เลิกเว้ยเลิกอีนุ่นมึงแพ้เปียโน
นิกกี้เป็นไรอ่ะเอายาแก้ไอไหม
แล้ว ขอบคุณนะคะ
กูไม่ยอมนะเนี่ยกูต้องแก้มือได้อย่างนี้เสียหน้าเสียระบบมาก
เปิดซ้ำเปิดซ้ำเปิดซ้ำ แล้วแกมือบิดบิดบิดเลยพอ
เสียระบบมากเลยเปียโนพี่ขออีกสักตาได้ไหม
บิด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 
เป็นคือ
เปียโนพี่ขออีกสักตาหนึ่งได้ไหม
บิดเลย พลัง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 
เฮ้ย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 มึงอย่าบังคับเขาดินิกกี้มึงบังคับผู้หญิงเหรอ นี่มึงบังคับผู้หญิงเหรออุ้ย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 มึงบังคับผู้หญิงเหรอ
ชนะแล้ว เจอกันน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ พี่นุ่นแต่ว่าคนให้พี่นุ่นก็เยอะมากๆแล้วหนูปกติไม่เคยมีคนให้แบบนี้เลย จริงไหมคะ
เปียโนหูแตกแล้วฝั่งพี่บอกเปียโนหูแตกแล้ว
แบบข้างเลยจริง
นนนมึงไปฝึกก่อนมึงไปฝึกมึงไปหาเทพเยอะๆมาก่อนแล้วค่อยมาเจอเปียโนดีกว่า
พี่ต้นไม้เขาว่าเราอ่ะ
มึงไปตามเทพมาเยอะๆก่อนเทพมาเยอะเมื่อไหร่ค่อยมาตามกู
เออเนี่ยพี่เทพกูมาแล้ว
พอแล้วครับแค่นี้ครับเจอกันครับ
เออเออเอาเลยเอาเลย
เจอกันนะน้องไม่เดี๋ยวพี่ไปไอ้นี่ต่อจริงทำงาน
ขอบคุณนะคะพี่
กูจะคุยกับเปียโนกูไม่ได้คุยกับมึง
ก็กูจะไปทำงาน
ก็กูจะคุยกับเปียโนกูไม่ได้คุยกับมึง
อันนี้เห็นไหม
เอ้ยฝั่งนี้บอกว่ากลัวแพ้เหรอบิดอ่ะบิดอ่ะกลัวแพ้เหรอ
ไปตามเทพมาก่อนมึงเอาเทพมึงมาให้เต็มๆก่อนแล้วค่อยมาชวนกู
หน้าตบเนาะทุกคน
เข้าใจปะไปตามเทพมาก่อนเทพพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาชวนเปียโนเข้าใจเปล่า
ทุกคนว่าไง อะไรกูคุยกับเปียโน นี่กูส่งมาหาเปียโนกูไม่ได้จะคุยกับมึงนะเนี่ย ลูกพี่
พี่นุ่นหนูจะคุยกับพี่นุ่นแต่พี่นุ่นต้องเผาพี่นิกกี้ก่อน
อ๋อได้ ได้
โอเคโอเคโอเค แต่ว่าทุกคนไม่ต้องส่งให้แล้วนะคะขอบคุณอ๋อไม่เล่นไม่เล่น PK
เออ
ตลกอะพี่นุ่น so cute thank you ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณพี่โจโจบอยนะคะพี่นิกกี้ขอบคุณเขาด้วย
ขอบคุณนะครับนุ่นเจอกันน้อง
พี่โจโจบอย
จ้า
ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งให้นะคะ
จ้า
ขอบคุณพี่ต้นไม้ด้วย
ต้องไปเดี๋ยว
คุณพี่ต้นไม้ด้วย
ต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยว
นิกกี้ขอบคุณพี่โจโจบอยก่อน
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะพี่โจโจบอย หนูไม่เคยได้เลยถ้าไม่ใช่พี่คีระ MVP สุดๆ
ไม่ที่ไปเล่นน่ะเพราะว่าไม่อยากให้พี่ๆไอ้นั่น
จ่ายตังค์อะ
จ่ายตังค์เก็บตังค์ไว้ เปย์สาวๆดีกว่า เพราะว่าเปียโนก็เอาตังค์ออกมาไม่เป็น
หนูไม่เคยได้เหรียญเลย ตกใจอ่ะ อุ้ยหนูเอาเมื่อกี้น่ารักมากเลยนะอะไร2 วิสุดท้ายจริงๆอ่ะ
สะใจชอบแกล้งอีนุ่นโอ้โหมา
แล้วพี่นิกกี้หนูก็สงสารพี่นุ่น
ไม่ต้องสงสารมันสงสารมันทำไมเรา
เอา
เขามีคนเปย์ทุกวัน
พี่นิกกี้ก็พูดดีๆกับเขา
อ้าว โดนอีกกูขึ้น
พี่นิกกี้ชอบตะโกนใส่พี่นุ่นสงสารพี่นุ่น
มันต้องโดนแบบนี้อีนุ่นนะ
ทำไมต้องเรียกว่าอีด้วยอะ
อ้าว
สงสารเขา อ๋อต้องเปย์คืนเหรอคะ แล้วหนู จะเปย์ยังไงอะ like ต้องรอให้พี่เขาไลฟ์
แรกต้องให้หิน ทำให้อะ
ต้องให้เขาไลฟ์หรือเปล่าอะ โอ้ยแต่เมื่อกี้น่ารักมากเลยทุกคนหนูไม่ได้คิดว่าจะได้เลย ใช่หูดับ หูดับไปข้างหนึ่งเมื่อกี้ โอ้แต่ว่าพี่นุ่นทำให้คนดูหนูเยอะเลย ใช่ใช่ใช่น่าเราไปทำบุญใช่ไหมคะ บ๊ายบาย <laughs> ยูนี้ ยูนี้มาจังหวะแฉพอดี <laughs> เหมือนพี่แบบให้อุ๊บอะ
อุ๊บคือ
like oops ไม่ให้พูดอะอุ๊บ
หมายถึงอะไรอ่ะ
อุ๊บปากไว้ไม่ให้พูดเลยส่งยูนี้มาเลย เขาบอกอย่าเพิ่งไป ฮะวันนี้วันเสาร์นี่พี่นิกกี้เราไม่ออกเลยอะ
อะไรนะ
วันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์ไง
เราไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ
แล้วหนูจะออก ไปไหนกัน
แบบหมายถึงว่ากลางคืนเราก็ไม่ได้ไปเลยอะ
ก็อยู่บ้านไม่ได้เหรอฝึกอยู่บ้านสิ
เพราะว่าดีไงเพราะว่าดีไง
อืม
เพราะปกติจะออกตลอดเลยเสาร์อาทิตย์เอ้ยศุกร์เสาร์ ขอพี่กับลิปกับอะไรนะคะกับลับคืออะไรอะอ๋อ blush เหรอ blush ที่ใช้วันนี้คือ Dior นะคะ แต่ว่าปกติใช้ Rare Beauty ของ Selena ค่ะ สี Hope ที่มันมี แบบแต้มแต้มอะแล้วก็ใช้คู่กับ highlighter ของเขาค่ะ หรือไม่ก็จะใช้ Charlotte Tilbury ค่ะ ชอบมาก
เฮ้ยนี่พี่โจโจ้ที่ให้ยูนี่หนูลงคลิปนี่ช่วยนะ
จริงเหรอ เหรอ
พี่โจโจ้อะ
คนดูตั้งเยอะ
อ๋อ repost
<laughs> เล่นไม่เป็นจริงๆเล่นไม่เป็นจริงๆลิปใช้
เล่นไม่เป็น
Fenty ค่ะ Fenty Beauty และบางครั้งก็ใช้ Clarins ข้างในอะ สีเชอรี่แบบแดงๆนิดนึง แต่ว่าหนูว่ามันแดงเกิน ก็เลยใช้ Fenty อย่างเดียวค่ะ Fenty Beauty สี Fussy ค่ะ หรือไม่ก็สี Fenty Glow พี่นิกกี้ไม่ใส่แว่นแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่นะครับ
เขาบอกทำไมพี่นิกกี้ไม่ใส่แว่นแล้วเหรอ
ทับทางโกบอยครับ ตอนแรกใส่แล้วก็ตอนนี้โกบอยใส่ละเดี๋ยว character ซ้ำ
จริงเหรอโกบอยใส่ตลอดเนาะ
โกบอยใส่แว่นแล้วตอนนี้
อืม มีแฟนยังครับไม่บอกครับ มีคนถามด้วยว่าคนนี้คือใครอ่ะ คนจีนเหรอเพราะคนจีนเขาเปย์กันเยอะหรือเปล่า อ๋อไลฟ์ครบชั่วโมงเปิดการมองเห็นเหรอคะ เพิ่งรู้เลย เปียโนนั่งPK อยู่บ้านได้เดือนละ10 ล้าน ไม่จริงเลย อยากให้รีวิวเครื่องสำอางเหรอคะ หนูเคยรีวิวลงไปใน Story IG อะค่ะทุกคน ถ้าแบบหนูลงหนูก็จะลงใน IG เลย จริงเหรอคะวัน F แฟนเหรอ ขอบคุณนะคะ วัน F แฟนเหรอ ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก
คุณอาร์ต
เมื่อวานทำยอดได้สูงเลยนะทุกคน
เนี่ยเข้ามาใน หมู่บ้านแล้วพี่
เมื่อวาน
เนี่ยพี่ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับครับครับ
เรียนจบ Business Management ค่ะ ยังไม่จบอ่ะทุกคนเพราะว่าแบบเรารับปริญญา
ไอ้กับ FC ไปก่อนก็ได้พี่ลงไปถ่าย ไอ้กับ FC ไปก่อนก็ได้พี่ลงไปถ่าย